พระเจ้า พระบิดานิรันดร์ พระองค์เท่านั้น ที่ข้านมัสการ พระเยซู ผู้เป็นความหวังของใจ ข้าพึงอาศัย เชื่อในพระองค์เท่านั้น พระเมตตา หลั่งมาดังฝนชุ่มช่ำ เมื่อเดินในน้ำพระทัย ข้าจะวางใจพระองค์ตลอดไป ความรักพระองค์มันคงอบล้อมตัวข้า ตลอดชีวิตข้างหน้า จะขอพึ่งพาพระคุณ พระเมตตา หลั่งมาดังฝนชุ่มช่ำ เมื่อเดินในน้ำพระทัย ข้าจะวางใจพระองค์ตลอดไป ความรักพระองค์มันคงอบล้อมตัวข้า ตลอดชีวิตข้างหน้า จะขอพึ่งพาพระคุณ ชีวิตที่เหลือข้างหน้า จะขอพึ่งพาพระคุณ
พระวจนะของพระเจ้านะครับที่จะมาถึงเราในเช้านี้อยู่ในพระธรรมโรมบทที่ 5 ข้อที่ 3 ถึงข้อที่ 5 นะครับในพระธรรมโรมบทที่ 5 ข้อที่ 3 ถึงข้อที่ 5 นะครับเราจะอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะครับ 1 2 3 ยิ่งกว่านั้นเราชื่นชมยินดีในความทุกข์ยากของเราด้วยเพราะเรารู้ว่าความทุกข์ยากนั้นทำให้เกิดความอดทนและความอดทนทำให้เห็นว่าเราเป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้ได้และการที่เราเห็นเช่นนั้นทำให้เกิดมีความหวังใจและความหวังใจไม่ได้ทำให้เกิดความเสียใจเพราะผิดหวังเพราะเหตุว่าความรักของพระเจ้าได้หลั่งเข้าสู่จิตใจของเราโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระองค์ได้ประทานให้แก่เราแล้ว ครับต่อไปเราจะรับฟังพระคำของพระเจ้าจากศาสนาจารย์ดร.ประสาทพงษ์ ปั้นสวยครับขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์พี่น้องที่กำลังร่วมนมัสการพระเจ้าร่วมกันในวันจันทร์ที่ 25 นี้นะครับก็ อาจจะเป็นวันหยุดของหลายๆท่านอยู่นะครับอย่างไรก็ตามเรามาร่วมรับพระพรของพระเจ้าร่วมกันในเช้าวันนี้ร่วมกันนะครับในหัวข้อที่บอกว่าความหวังนะครับ พระวจนะที่ผู้นำได้อ่านไปแล้วนั้นก็เป็นพระวจนะที่จะนำเราเข้าใจถึงว่าทำไมชีวิตของเราต้องมีความหวัง มีคนบอกว่านะครับ เราจะอยู่ได้อย่างไร หากว่าเราไม่มีความหวัง นี่เป็นคำถามที่ อยากให้เราได้คิดและใคร่ครวญนะครับปกติคนเรานะครับ จะตายเมื่อขาดน้ำขาดอากาศ ขาดอาหาร แต่แท้จริงแล้ว คนเราตายไปตั้งแต่เมื่อเขายังขาดความหวัง ทั้งที่เขายังมีน้ำทั้งที่เขายังมีอาหารทั้งที่เขายังมีข้าวมีอากาศที่จะหายใจ พี่น้องครับ ชีวิตของเราอาจจะพบกับการสูญเสีย แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับสิ่งที่สำคัญก็คือ อย่าเสียศูนย์นะครับอย่าเสียศูนย์ และสูญเสียความหวังไป นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าไม่มีใครขโมยความหวังของเราไปได้นอกจากตัว ของเราเอง ความหวังของเรามาจากไหน พระวจนะของพระเจ้าเป็นคำตอบสำหรับเรา ที่ ให้เราทราบว่าความหวังของเรานั้นมาจากพระเจ้ากษัตริย์ดาวิด ผู้ที่ มี สติปัญญา มีสรรพสิ่งหลายอย่างมากมาย แต่สิ่งที่ชีวิตของกษัตริย์ดาวิด มีอยู่เสมอก็คือมีความหวังที่มาจากพระเจ้าท่านจึงเขียนในสดุดีบทที่62ข้อ5ถึงข้อ8บอกว่า จิตใจ ของข้าพเจ้าสงบคอยท่าพระเจ้าเท่านั้นเพราะความหวังของข้าพเจ้ามาจากพระองค์พระองค์ทรงเป็นพระองค์เท่านั้นทรงเป็นศิลาและความรอดของข้าพเจ้าทรงเป็นป้อมปราการของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะไม่หวั่นไหว สวัสดิภาพ และเกียรติของข้าพเจ้าอยู่ที่พระเจ้าศิลาแข็งแกร่งและที่ลี้ภัยของข้าพเจ้าคือพระเจ้าประชาชนเอ๋ยจงวางใจในพระองค์ตลอดเวลาจงระบายความในใจของท่านต่อพระองค์พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัย ของเรา เอเมน และ ไม่เพียงแต่ท่าน กล่าวไว้ในสดุดี62เท่านั้นท่านยังกล่าวไว้ในสดุดีบทที่121ซึ่งเป็นพระคำที่พวกเราก็คงชอบมากทีเดียวนะครับ ที่กล่าวว่าข้าพเจ้าเงยหน้าดูภูเขาความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากไหนความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพระองค์จะไม่ให้ เท้าของท่านพลาดไปพระองค์ผู้ทรงอารักขาท่านจะไม่เคลิ้มไปดูเถิดพระองค์ผู้ทรงอารักขาอิสราเอลจะไม่ทรงหลับสนิทหรือนิทรา พระเจ้าทรงเป็นผู้อารักขาของท่านพระเจ้าทรงเป็นที่กำบังที่ข้างขวามือของท่านดวงอาทิตย์จะไม่โจมตีท่านในเวลากลางวันหรือดวงจันทร์ในเวลากลางคืนพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่กษัตริย์ดาวิด ได้บอกให้กับประชากรของพระองค์ว่าความหวังของเราการความอุปถัมภ์ของเรานั้นมาจากพระเจ้าและได้อธิบายถึงลักษณะถึงความหวังที่มีอยู่ในชีวิตว่าเป็นอย่างไรท่านเงยหน้าดูภูเขา มองด้วยความหวังใจที่มาจากองค์พระเจ้า พี่น้องครับไม่เพียงเท่านั้น อาจารย์เปาโล ก็เช่นเดียวกัน ท่านได้บอกถึงสิ่งที่ท่านเผชิญอยู่และท่านก้าวไปอย่างมีความหวังอย่างไร ในโรมบทที่5ข้อ3ถึงข้อ5บอกว่ายิ่งกว่านั้นข้าพเจ้าชื่นชมยินดีในความทุกข์ยากของเราด้วย เพราะเรารู้ว่าความทุกข์ยากนั้นทำให้เกิดความอดทนความอดทนทำให้เห็นว่าเราเป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้การได้และการที่เราเห็นเช่นนั้นทำให้เกิดมีความหวังใจและความหวังใจมิได้ทำให้เกิดความเสียใจเพราะผิดหวัง เพราะเหตุว่าความรักของพระเจ้าได้หลั่งเข้าสู่จิตใจของเราโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระองค์ทรงประทานให้แก่เรา พี่น้องครับความหวังของเรามาจากไหนความหวังของเรามาจากพระเจ้า ดังที่อาจารย์เปาโลได้บอกไว้เช่นนั้นและเพราะอะไรครับ เพราะอะไร ความหวังของเรามาจากเพราะว่าความรักของพระเจ้านี่เอง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่า ทำไมอาจารย์เปาโลจึงสัมผัสเช่นนั้นพี่น้องครับ พระเจ้าทรงมีแผนการที่ดีเพื่อเราเสมอ เราเกิดมาในโลกนี้ เราไม่ได้เกิดด้วยความบังเอิญหรือเกิดมาเพื่อชดใช้เวรกรรมแต่พระเจ้าทรงมีแผนการให้เราเพื่อเราจะมีชีวิตที่มีสวัสดิภาพแม้ว่าชีวิตของเราอาจจะอยู่ในภาวะแห่งความทุกข์ยากลำบากดังที่อาจารย์เปาโลพูดไว้ในโรมบทที่5ข้อ3ถึงข้อ5ใช่ไหมครับ ว่ายิ่งกว่านั้นเรามีความชื่นชมยินดีในความทุกข์ยากนั้นเพราะอะไรครับเพราะทำให้เกิดความอดทนและมีความหวังใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องครับ พระเจ้าทรงมีแผนการที่ดีในชีวิตของเราแม้ว่าในยามที่ดูเหมือนมืดมิดไม่มีทางออก มืดแปดด้านแต่ยังมีด้านที่9ที่พระเจ้าทรงเปิดให้กับเรา พี่น้องครับใน หนังสือโยชูวาบทที่29ข้อ10ถึงข้อ13ได้กล่าวไว้เช่นนี้ว่า เพราะพระเจ้าตรัสดังนี้ว่าเมื่อ70ปีแห่งบาบิโลน ครบแล้วเราจะเยี่ยมเยียนเจ้าแล้วจะให้คำสัญญาของเรา สำเร็จเพื่อเจ้าและ จะนำเจ้ากลับมาสู่สถานที่นี้พระเจ้าตรัสว่าเพราะเรารู้แผนการงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้าเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพเพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้า แล้วเจ้าจะทูล ขอต่อเราและอธิษฐานต่อเราและเราจะฟังเจ้าเจ้าจะแสวงหาเราและจะพบเราเมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสิ้นสุดใจของเจ้า พระเจ้ามีแผนการที่ดีในชีวิตของเราพี่น้องครับพระเจ้าทรงรักเรา และแผนการนี้พระองค์ ไม่ได้ทรงเปลี่ยนแปลงไปจากชีวิตของเรา มีคำพูดหนึ่งที่บอกว่าในขณะที่พระเจ้าไม่ได้ทรงเปลี่ยนสถานการณ์ให้กับคุณ หลายครั้งมักหมายถึงพระองค์กำลังทรงกำลังใช้มันเพื่อเปลี่ยนคุณ บางครั้งความทุกข์ลำบากสถานการณ์อะไรบางอย่างบางสิ่งบางอย่าง ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงใช้เราเพื่อเราจะกลับมาและตั้งต้นใหม่ กับองค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ จงหวังใจในพระเจ้า นะสดุดีบทที่62ข้อ5ผู้กล่าวชัดเจนใช่ไหมครับที่กล่าวไปแล้วว่าจิตใจของพระเจ้าสงบคอยท่าพระเจ้าแต่องค์เดียวเพราะความหวังของข้าพเจ้ามาจากพระเจ้า ทุกวันนี้จิตใจของผู้คนก็ เป็นไงไม่ค่อยสงบ มีความวุ่นวายมีความ วิตกกังวลมากมายในชีวิตจนไม่รู้ว่า จะหันหน้าไป บอกใครพูดอย่างไร แต่วันนี้ครับ เป็นข่าวดี ที่จะหนุนใจพี่น้องว่า จงมีความหวังใจในพระเจ้าแม้ว่า ดูเหมือนไม่มีหนทาง แต่พระเจ้าจะประทานทางที่ก้าวให้กับเรา ที่เราจะก้าวเดินไป สิ่งสำคัญครับ ที่เราจะไม่ทำให้เราหมดหวัง สิ่งที่ทำให้เราหมดหวังเป็นไงฮะมีอะไรบ้างครับ4อย่างเขาบอกว่าอย่าท้อกับชีวิต ท้อได้นะครับแต่อย่าถอย นะครับนะให้ลูกท้อเนี่ยให้ ลิงมันถือไปนะครับให้ลิงถือลูกท้อไปแล้วอย่าถือนะฮะเพราะนั้นเอง อย่าท้อกับชีวิตของเราอย่าคิดหนีปัญหา นะฮะเผชิญกับสิ่งเหล่านั้นด้วยใจกล้าหาญ ด้วยใจเข้มแข็ง และพระเจ้าจะทรงเปลี่ยนปัญหาให้เป็นปัจจัยของพระองค์ อย่าแคร์กับคำนินทา บางคนก็นินทาเราเยอะแยะมากมายให้เราถือว่าเขา สนใจในชีวิตของเรานะ เราเป็นที่สนใจของเขา นะแล้วก็เราก็ คิดดูสิ่งที่เขา สะท้อนให้เราเห็นเป็นกระจกใช่ไหมเรามีอะไรที่เราจะปรับปรุงแก้ไขเอามาเป็นประโยชน์สำหรับชีวิตของเรา สี่อย่าดูถูกตัวเอง บางคนดูถูกตัวเองผมเคยดูถูกตัวเองนะครับว่าทำไมผมเกิดมา พ่อแม่ก็ตั้งชื่อไม่เพราะ ก็ดูถูกตัวเองดูแล้ว ไม่มีความหวังใช่ไหมครับดูแล้วไม่มีความหวังนะ พระเจ้าก็เปลี่ยนแปลงนะพระเจ้าให้เหตุการณ์อะไรทุกสิ่งอย่างเป็นหลายอย่างเปลี่ยนแปลงผมเพื่อที่จะ มีความหวังใจพี่น้องครับ มีคนบอกว่าอย่าพึ่งท้อถ้ายังมีความหวังอย่าพึ่งหันหลังถ้ายังไม่ถึงจุดหมายอย่าพึ่งหมดหวังถ้ายังมีลมหายใจอย่าพึ่งโวยวายถ้ายังไม่รู้ความจริง นี่ก็เป็นที่เตือนสติกับเราใช่ไหมครับพี่น้องครับเพราะนั้นเองเมื่อเราเลือกที่จะมีความหวังอะไรก็เกิดขึ้นได้ ใช่ไหมครับถ้าเราเลือกที่จะมีความหวังอะไรก็เกิดขึ้นได้ นะที่ impossible ก็ possible นะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเราพระองค์ทรงเป็นความหวังของเราเพราะนั้นเองให้เรามองไปในอนาคตอย่างมีความหวังใจครับ และตั้งใจทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดทำพันธกิจของพระเจ้าบทบาทต่างๆที่เราทำให้ดีที่สุด และ อนาคตก็จะเป็นสิ่งที่สดใส พี่น้องครับและสิ่งสำคัญ อย่าทำลายความหวังของใคร นะอย่าทำลายความหวังของใคร เพราะว่าอะไรครับพระเยซูคริสต์ไม่เคยทำลายความหวังของใครเลย ถ้าเราศึกษาชีวิตของพระเยซูคริสต์นะครับในหนังสือกิตติคุณทั้ง4เล่ม เราจะเห็นเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงมาเพื่อความหวังมาเพื่อสวัสดิภาพมาเพื่อการปลดปล่อย แม้แต่หญิงม่ายคนยากจนคนพิการคนเป็นโรคเจ็บป่วย คนผีสิงคนที่สังคมรังเกียจคนที่ถูกดูถูกดูหมิ่น คนที่ ถูกข่มเหงทางด้านจิตใจ พระองค์เป็นคำตอบให้กับ คนเหล่านั้น ที่จะก้าวเดินต่อไป นะฮะ ก้าวเดินต่อไปด้วยความหวังใจในองค์ พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องครับเพราะอะไรครับเพราะความหวัง นะฮะ เป็นเหมือนกับ แสงสว่างของเราเพราะฉะนั้นเองจงมีความหวังนะในวันที่มืดมิดใช่ไหมครับในวันที่มืดมิด แค่ แสงสว่างเพียงเล็กน้อย ก็สามารถช่วยชีวิตให้เราสว่างขึ้นได้ ใช่ไหมครับ ในวันที่มืดมิดแม้มีแสงสว่างนิดหน่อยก็ทำให้เรามีความหวังใจใช่ไหมครับ เพราะเองเรานึกถึง11หมูป่าใช่ไหมที่อยู่ในถ้ำผมเชื่อในว่าถ้าเขาเห็นแสงนิดหน่อยที่ ส่องมาผมว่า น้องๆทั้ง13คนที่ติดอยู่ในถ้ำนั้นเขาจะมีความหวังมากทีเดียว พี่น้องครับ เพราะอะไรครับเพราะความหวัง ชีวิตจึงยังดำเนินต่อไป อย่าให้ เทียนสุดท้ายดับลงไป อย่าให้เทียนแห่งความหวังของเราดับลงไป เพราะฉะนั้นเองพระเยซูคริสต์เป็นเทียนแห่งความหวังสำหรับชีวิตของเรา และพระองค์ทรงบอกว่านะฮะพระองค์ทรงเป็นความสว่างของโลกและชีวิตและความหวังของโลกพระองค์จึงตรัสไว้ในยอห์นบทที่8ข้อ12บอกว่าเมื่อพระองค์ทรงตรัสกับประชาชนอีกพระองค์ตรัสว่าเราเป็นความสว่างของโลกผู้ที่ตามเรามาจะไม่เดิน ในความมืดเลยแต่จะมีความสว่างแห่งชีวิต นี่คือสิ่งที่พระองค์กำลังบอกถึงชีวิตของพระองค์เองที่พระองค์ทรงมาเพื่อที่จะเป็นความหวังใน ชีวิตของเรา มีคนบอกว่า ไม่มีสิ่งใดสามารถดับแสงที่ส่องสว่างอยู่ภายในเราได้ ถ้าเรา ไม่ดับตัวเองไป พี่น้องครับ พระเยซูคริสต์มาเพื่อที่จะจุดแสงสว่างในชีวิตของเรา นะที่จะส่องสว่างออกไป นะ ส่องสว่างออกไปเป็นตะเกียง ใช่ไหมครับ เพราะนั้นเองจงส่องสว่าง จงส่องสว่างออกอย่างไรครับไปด้วยความเชื่อไปด้วยความหวังและความรัก พระเยซูบอกว่า ท่านทั้งหลายก็เหมือนกับตะเกียงจงส่องสว่างแก่คนทั้งปวงเพื่อว่าเมื่อเขาได้เห็นความดีที่ท่านทำเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตอยู่ในสวรรค์ นี่เป็นคำพูดที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงบอกกับสาวกของพระองค์และ คำนี้เอง อาจารย์เปาโล จึงย้ำเตือนให้เราทั้งหลาย ในหนังสือโครินธ์บทที่13ถ้าพี่น้องอ่านโครินธ์บทที่13ใช่ไหมครับเราจะพบเรื่องความรัก และอาจารย์เปาโลก็จบท้ายลงด้วยคำว่าอะไรฮะ ด้วยความนี้นะฮะด้วยความเชื่อความหวังและความรักแต่ความรักใหญ่ที่สุดเพราะฉะนั้นเองเมื่อเรากลับไปดูทางต้นใช่ไหมความรักมาจากพระเจ้าเพราะอะไรเพราะพระเจ้ารักเรา พระเจ้ารักเรา พระองค์ไม่ได้มาพระองค์ไม่ได้เข้ามาเพื่อรบเรา หรือรุกรานเรา แต่พระองค์มาเพื่อรักเราและเลี้ยงดูเราทั้งหลาย พี่น้องครับ ดังนั้นเองอาจารย์เปาโล จึงได้รับคำตอบ ว่าท่ามกลางความทุกข์ยากลำบากวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้น พระเจ้าจะทรงเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นอุกฤษใช่ไหมครับ อุกฤษก็คือสิ่งที่ดีขึ้นเจริญขึ้น เพิ่มพูนขึ้น อาจารย์เปาโลจึงย้ำเตือนใช่ไหมครับยิ่งกว่านั้นเราชื่นชมยินดีในความทุกข์ยากของเราเพราะ ว่าเรารู้ว่าความทุกข์ยากนั้นทำให้เกิดความอดทน และความอดทนทำให้เห็นว่าเราเป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้การได้และการที่เราเห็นเช่นนั้น ทำให้เกิด มีความหวังใจ และความหวังใจไม่ใช่ทำให้เกิดเพราะความเสียใจเพราะผิดหวัง เพราะเหตุว่าความรักของพระเจ้า ที่หลั่งเข้ามาสู่จิตใจของเรา โดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระองค์ทรงประทานให้กับเรานั้น พี่น้องครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า จะเป็นพลังให้กับเรา และ ผลแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นก็จะสำแดงออกไปให้กับพี่น้องรอบข้างของเราที่เราจะไม่ดับความหวังคนอื่น ที่เราจะไม่ทำลายความหวังของคนอื่นเหมือนที่พระเจ้าไม่เคยทำลายความหวังของคนอิสราเอล และเราทั้งหลายเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเองพี่น้องครับอาจารย์เปาโลจึงกล่าวไว้ชัดเจนใช่ไหมครับใน1โครินธ์13ข้อ13บอกว่าดังนั้นยังตั้งอยู่3สิ่งคือความเชื่อ ความหวังใจ และความรัก แต่ความรักใหญ่ที่สุด ใช่ไหมเพราะอะไรความรัก มาจากพระเจ้า ความรักมาจากพระเจ้า พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นเองพี่น้องครับโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนเราจึงใช้สโลแกนใช่ไหมครับ BCH นะ B ตัวแรกคือ best practice C ก็คือ เมื่อก่อนเราใช้คำว่า Christ Center เดี๋ยวนี้เราเปลี่ยนเป็น Christ Command นั่นคือจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง แล้ว H ก็คือ Humanized Healthcare นั่นคือการที่ดูแลพี่น้อง อย่าง ที่ผู้เจ็บป่วยอย่างมีศักดิ์ศรีนะครับพี่น้องครับ โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน จะต้องส่องสว่างไปด้วยความเชื่อ ไม่ใช่ส่องสว่างไปด้วยความชั่ว <laughs> นะฮะด้วยความเชื่อ ในพระเจ้าเชื่อวางใจในพระเจ้า ด้วยการรักษาแห่งความเชื่อ เข็มทุกเข็มยาทุกเม็ด อุปกรณ์ทุกชนิดเรา ทำด้วยความเชื่อในองค์พระเป็นเจ้า และส่งต่อแสงสว่างแห่งความหวังนั้นให้กับพี่น้องที่มารับการรักษาเยียวยาในโรงพยาบาล นะครับและความรักของพระเจ้า ฉีดยาฉีดด้วยความรักของพระเจ้า ให้ยาด้วยความรักของพระเจ้าผมขอบคุณพระเจ้านะแผนกโภชนาการนะทุกครั้งที่เขาจะมีอาหาร ไปให้กับ ผู้ป่วยเจ็บเขาจะมีข้อพระคัมภีร์และหลายคนรู้เปล่าครับ ผู้ป่วยหลายคนเอาไปบ้านด้วยนะ ฮะเขาอยากได้นะฮะดีมากเลยอาหารที่รับประทานและมีข้อพระคัมภีร์ด้วยนะอันนี้ต้องขอบคุณทางฝ่ายแผนกโภชนาการนะครับที่ได้ทำอย่างดีที่สุดพี่น้องครับ แต่นั่นเองและให้เราทำด้วยความรักและพระพร จะเกิดขึ้นในชีวิต ของเราทั้งหลายทุกคน และเราก็จะเป็นแสงสว่าง ของพี่น้องรอบข้างแม้ว่าแสงสว่างนั้นนิดเดียวดูเหมือนจะ ลิบหลี่เหลือเกิน แต่แสงสว่างนั้นก็ เป็นความหวัง สำหรับคนที่อยู่รอบข้างของเราพี่น้องครับก่อนจบนี้ผมอยากจะให้เราได้มีโอกาสได้ ร่วมรับพระพรของพระเจ้าจากบทเพลงนี้ ด้วยกันให้เราร่วมรับพระพรพระเจ้าด้วยกัน
ความหวัง อาจจะมีบางครั้งที่เราเจอวันร้ายๆ ในเวลาที่ใจต้องหมดสิ้นหวัง เดินคนเดียวบนหนทาง ที่ดูช่างยาวไกล แล้วจะมีผู้ใดมาช่วยเรา พระเยซูยังรักเราอยู่ครับ จะคอยดูแล เราอ่อนแอพระองค์ให้ความเข้มแข็ง พระองค์จะให้ความเข้มแข็งกับคุณหมอนะครับ
อาจจะมีบางครั้งที่เราเจอวันร้ายๆในเวลาที่ใจต้องหมดสิ้นหวัง เดินคนเดียวบนหนทางที่ดูช่างยาวไกล แล้วจะมีผู้ใดจะมาช่วยเรา พระเยซูยังรักเราอยู่จะคอยดูแล เราอ่อนแอพระองค์ให้ความเข้มแข็ง เป็นกำลังและเรี่ยวแรงให้เราเดินก้าวไป ขอให้เราได้วางใจในพระองค์ เมื่อใจปวดร้าวเจ็บกับความทุกข์ใจ กับความเลวร้าย หมดและจนหนทางจะอธิษฐานให้พระองค์คอยดูแลทุกอย่าง ฝากความหวังที่พระองค์ จะพึ่งพาพระองค์ผู้เดียว เมื่อใจปวดร้าวเจ็บกับความทุกข์ใจ กับความเลวร้าย หมดและจนหนทางจะอธิษฐานให้พระองค์คอยดูแลทุกอย่าง ฝากความหวังที่พระองค์ จะพึ่งพาพระอง
ค์ ผู้เดียว ฝากความหวังที่พระองค์ จะพึ่งพาพระองค์ ผู้เดียว
ครับฝากความหวังไว้ที่พระองค์และพึ่งพาพระองค์ผู้เดียวนะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้า พระเจ้าผู้ทรงเป็นความหวังของข้าพระองค์ทั้งหลาย เพราะพระองค์ทรงรักข้าพระองค์ทั้งหลายแม้ว่าข้าพระองค์ทั้งหลายจะไม่น่ารัก แต่ความรักของพระองค์ ก็นำชีวิตของทั้งหลาย ที่จะก้าวเดินไปบนทางหลวงแห่งชีวิต ด้วยความเชื่อ และส่งต่อความเชื่อด้วยความหวังใจ เพราะในความหวังใจนั้นมีความรักของพระองค์ ขอทรงอวยพรข้าพระองค์ทั้งหลายในการปฏิบัติรับใช้พระองค์ในวันนี้ อวยพรมายัง เพื่อนร่วมงานทุกคนในโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน ในทุกแผนกทุกฝ่ายทุกส่วน มายังคุณหมอทุกท่านที่กำลังดูแลพี่น้องที่ป่วยเจ็บ มายังผู้เจ็บป่วยทุกท่านที่กำลังรับการรักษา ขอพระเจ้าทรงโปรดประทับอยู่ด้วย ให้ยาทุกเม็ดทุกขนาน ทุกหลอดที่กินได้ฉีดนั้นให้เป็นโอสถที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า และขอทรงโปรดสถิตกับมือหมอตาหมอหูหมอที่จะเป็นพระเนตรพระกรรณพระหัตถ์ของพระองค์ที่จะแตะต้องรักษาประชากรของพระองค์ให้หายจากความเจ็บไข้ได้ป่วยและมีความหวังใจในองค์ผู้เป็นเจ้า ขอสันติสุขความชื่นชมยินดีความ หวังใจที่มาจากพระเจ้าประทับอยู่กับพี่น้องทุกคนที่ร่วมรับพระพรรับฟังพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันในวันนี้ให้อุดมด้วยสันติสุขที่มาจากพระเจ้าให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตตลอดวันนี้และตลอดไปเป็นนิจ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าเป็นความรักพระจากใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่โลกมนุษย์ด้วย ชน ความรักอันใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกระมล ปุถุชน คนลาคี อา เมน สุขสันต์วันจันทร์ครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ